บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด นี้หลักๆใช้ได้ หก รายการ รายการที่หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าคนละ สามร้อย บาท ซึ่งณตอนนี้การใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องใช้บัตรประชาชน ใช้รหัสผ่าน หก หลัก และต้องสแกนใบหน้าผู้ถือบัตรด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการถูกสวมสิทธิ์จากมิจฉาชีพ เพราะหลายคนโดนกันมาแล้วนะครับ ส่วนผู้มีบัตรบางท่านที่อาจจะเป็นผู้สูงอายุ เป็นผู้พิการหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สะดวกมาใช้สิทธิ์ได้ด้วยตัวเอง ก็สามารถให้บุคคลอื่นใช้สิทธิ์แทนได้ แต่ต้องมีการมอบอำนาจนะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดเอกสารใบมอบอำนาจได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็ยื่นเอกสารมอบอำนาจที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ จากนั้นบุคคลใกล้ชิดก็สามารถใช้สิทธิ์แทนผู้ถือบัตรได้ รายการที่สอง วงเงินค่าเดินทางคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถใต้ดิน รถบขส เรือโดยสาร รถโดยสารต่างๆ ใช้รวมกันได้หมดทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สาม วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ แปดสิบ บาทต่อรอบ สาม เดือน ก็คือเมษาพฤษภามิถุนาได้ส่วนลดรวม แปดสิบ บาท รายการที่สี่ วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ ก็คือถ้าถ้าในครัวเรือนของท่านมีคนใดคนหนึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้นะครับ ท่านที่ใช้สิทธิ์นี้อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่อง ท่านที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้ก็สามารถไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้ที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่บ้านของท่านนะครับ หรือว่าทางระบบออนไลน์ก็หน่วยไฟฟ้าที่รับผิดชอบบ้านของท่าน ถ้าอยู่กรุงเทพก็เว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวง อยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อยู่ในพื้นที่กองทัพเรือก็เว็บไซต์กิจการไฟฟ้ากองทัพเรือนะครับ ท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท บิลค่าไฟมาเนี่ยก็คือเป็นศูนย์ ท่านไม่ต้องจ่ายเลย แต่ถ้าเกิดท่านใช้ไฟเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านต้องจ่ายค่าไฟเองทั้งหมดตามบิลนะครับ รายการที่ห้า วงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์เช่นเดียวกับค่าไฟฟ้านะครับและท่านต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทท่านก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทอย่างสมมติใช้น้ำไปสามร้อยบาทก็ได้ลดหนึ่งร้อยจ่ายเพียงสองร้อยแต่ถ้าเกิดเดือนไหนใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบาทท่านก็ต้องจ่ายเองทั้งหมดตามบิลนะครับก็ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้ที่สำนักงานประปาในพื้นที่หรือว่าเว็บไซต์การประปาที่รับผิดชอบพื้นที่บ้านของท่านนะครับ รายการที่หกนะครับเป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารธนาคารอะไรก็ได้ที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักไว้นะครับถ้าผูกไว้อยู่แล้วก็เงินเข้าบัญชีนั้นถ้าเคยผูกพร้อมเพย์ไว้แต่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ก็ไปเปลี่ยนเป็นผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับหรือว่ามีบัญชีธนาคารแต่ยังไม่เคยผูกพร้อมเพย์ก็ไปติดต่อธนาคารให้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักให้ หรือว่าไม่มีบัญชีธนาคารและไม่สะดวกที่จะไปเปิดบัญชีก็สามารถมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่ท่านระบุชื่อไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มมอบอำนาจจากเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับอันนี้คือหกรายการหลักๆของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษายนสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับส่วนเงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งได้รับเดือนละหนึ่งร้อยบาทเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมหกเจ็ดที่ผ่านมาไปจนถึงเดือนกันยายนหกเจ็ดนี้นะครับซึ่งโอนงวดแรกไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับบางท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้สูงอายุแต่ยังไม่ได้รับเงินนะครับก็เนื่องจากว่าเงินเขาจะ โอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักไว้ธนาคารอะไรก็ได้เช่นเดียวกับเงินพิเศษผู้พิการนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักธนาคารอะไรก็ได้ที่ท่านมีอยู่ หรือว่าถ้าไม่มีบัญชีธนาคารและไม่สะดวกไปเปิดบัญชีก็ มอบอำนาจให้มีการโอนเงินเข้าบัญชีลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่ท่านระบุชื่อไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ดาวน์โหลดเอกสารใบมอบอำนาจทางเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไปติดต่อโดยตรงได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับและท่านก็จะได้รับเงินพิเศษผู้สูงอายุในงวดถัดไปซึ่งจะโอนให้ประมาณเดือนมิถุนายนหกเจ็ดนี้นะครับก็ฝากกันไว้นี่คือข่าวล่าสุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษายนสองห้าหกเจ็ดครับ